ชื่อลูกสาวนะ ชื่อเด็กหญิงนวลจันทร์น้อยมั่นนะคะ อยู่ บ้านเลขที่ 20 หมู่ที่ 13 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร น้องหลินเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ชนิดรุนแรงค่ะ รักษาคีโม 4 รอบ อาการแย่ ร่างกายไม่ไหวก็เลย รู้จักอาจารย์ทางเฟซ ก็ ขอเป็นเพื่อนกับอาจารย์ แล้วก็ คุยกับอาจารย์ อาจารย์แนะนำให้เข้ามารักษาที่กรุงเทพ ก็เลยพาน้องหลิน เข้าไปรักษาไปรถประจำทางโดยสาร พอไปถึงก็เจอกับอาจารย์พักที่ สามัคคีธรรมกรุงเทพคริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพ พักที่นู่น1 คืน พอตอนเช้าวันอาทิตย์ ก็ได้รับการรักษา1 ครั้ง กลับมาที่บ้าน น้องหลินอาการดีขึ้นไปตรวจหมอบอกว่า ทำไม ที่จริงจะต้องหมอนัดเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ แต่หมอบอกว่าไม่ต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้ว เพราะว่าอาการน้องดีขึ้น ไม่มี ปอดไม่ติดเชื้อแล้ว แล้วทีนี้ก็ หมอก็บอกว่าเชื้อไม่มีแล้วไม่ให้ยาต่อ ก็เลยหาย แล้วก็พอ ไปรอบที่2ไปอีกครั้งหนึ่งกลับมา ไปรักษาไปวางมือที่อาจารย์อีกครั้งหนึ่ง กลับมาแล้วก็ไปตรวจที่หมออีกหมอบอกว่าหายขาดแล้วไม่มีเชื้อแล้ว ตอนนี้น้องหลิน เป็นมะเร็งตั้งแต่อายุ7 ขวบ ตอนนี้น้องหลินอายุ12 ปีแล้วค่ะ หายขาดแล้วค่ะ
หนูขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยรักษาหนูให้หายจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ขอให้พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ